สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มากินตำแครอทไข่เค็มกันนะคะ พี่ทำตำแครอทไข่เค็มนะคะ แล้วก็มีขนมเปียกปูน วันนี้มีสีดำด้วยนะ แล้วก็มีฝักบัวค่ะ อันนี้เป็นมะนาวยักษ์นะคะ นี่ค่ะ พี่อยากรู้ข้างในมันเป็นยังไง น้องสาวพี่ให้มานะคะ เดี๋ยวลองมาปอกดูนะคะ มะนาวยักษ์ค่ะ ครั้งแรก นี่นะคะ นี่ มะนาวยักษ์ โห เปลือกเขาจะหนานะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวขมๆ ชิมเลย เขาไม่ได้เอามากินกับส้มตำหรอกค่ะ แต่พี่อยากรู้ไงว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงอะเนาะ ก็เปรี้ยวนะคะ ดูที่เขาจะเหมือนส้มโอไหม เปลือกตรงนี้ไม่ขมนะ เพื่อนๆ นี่ อันนี้ไม่ขมนะคะ พี่จะมากินกับส้มตำเนาะ อันนี้พี่มีเห็ดเข็มทองนะคะ ของพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อะไรที่มีในตู้เย็นแล้วก็พี่อยากกินอะไรพี่ก็กินเลยนะคะ ง่ายๆ พี่ขี้เกียจออกตลาด พี่มีเห็ดเข็มทองแต่พี่ทำสุกี้อะค่ะ พี่ก็เลยเอามาทำส้มตำใส่ลงไปด้วยเลย พี่จะให้ดูว่าเขากินได้แม้กระทั่งเปลือกข้างใน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่มีใครเขาค่อยกินกันเนาะ เขาก็ไปหาผักอื่นกินไง เมื่อวาน เดี๋ยวพี่บอกก่อนนะคะ ก่อนที่มือจะเปื้อน ใครที่เป็นคนรักสุขภาพนะคะ สายวิ่ง อ๋อ พี่มีไอ้นี่ด้วย โกแก่ โกแก่ทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ พี่ไปซื้อที่โรบินสันมาที่ท็อปนะคะ 27 บาท พี่จะให้ดู เมื่อวานพี่ไปโรบินสันมานะคะ พี่ได้ไปในซูเปอร์สปอร์ตนะคะ ใครที่รักสุขภาพพี่จะมาให้ดูว่าไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆ กระเป๋าคาดเอวของฟิลล่า 390 ลด 80% เหลือ 70 กว่าบาทเนี่ยเพื่อนๆ แล้วพี่ก็ได้กางเกงไนกี้ เสื้อผ้าพี่เยอะมากนะ เสื้อผ้าออกกำลังกายของพี่นะคะ ที่พี่บอกอะค่ะ เดี๋ยวพี่ขยับ เสียง เนี่ยค่ะ ไนกี้นะคะ พี่จะบอกแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายยาวๆนะช่วงกินนะคะ ตัวนี้ 2,600 นะคะ พี่ซื้อมาได้ในราคา 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มีเบอร์เดียวเบอร์ L นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ พอใส่แล้วเขาเก็บนะคะ เป้าก็ไม่ยิ้มด้วย อันนี้ผ้าดีมาก แล้วเขาจะเป็นเหมือนลายทองแบบทองข้างในเหมือนทองติดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แวบๆอ่ะ พี่ว่ามันสวยดีนะ ตัวนี้อยู่บนหุ่นเลยนะคะ พี่ก็เลยบอกให้น้องเขาอะว่าเอาบนหุ่นมาเลย เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นไซส์ M ไซส์ L จะอยู่บนหุ่นเลยนะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูกระเป๋านะ อันนี้ 70 กว่าบาท ราคา เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่หรอก เผื่อใครที่ตามพี่นะคะ แล้วแบบชอบในการซื้อเสื้อผ้าออกกำลังกายนะคะ แล้วก็หาถูกๆอะค่ะ เราไม่ได้ซื้อของแพงนะคะ พี่ซื้อมาเหลือก็1,100ค่ะ เพราะรวมกระเป๋าไม่ถึง 1,100 ด้วย ประมาณนี้ค่ะ พี่ซื้อของพี่ก็ไม่ค่อยได้จำอะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูเนี่ยพี่กะจะเอามาแกะให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ก็ซื้อมาเนี่ยค่ะ ป้าย 390 นี่นะคะ มันก็ดีนะพี่ว่า แล้วก็เขามีช่องสำหรับใส่พวกเศษเงินหรือไม่ก็กุญแจนะคะ ทุกทีพี่ใช้แดดสีชมพูนะ ที่ซื้อมาพี่ก็มีกันหลายใบค่ะ แดดตัวนั้นสีชมพู อยู่ตรงนั้นนะพิมพ์ได้เอื้อมเนาะ เนี่ยค่ะ 70 กว่าบาท ก็ได้อยู่นะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวกินต่อนะ เดี๋ยวพี่ก็จะกินไปด้วย เอาไปด้วย เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน อันนี้เม็ดบัว3ฝัก 10 บาทนะคะ อันนี้ป้าเขายืนขายอยู่ มันก็คงแบบไม่ได้เม็ดเต่งๆมากหรอกค่ะเพื่อนๆ แต่พี่ก็ว่าลองซื้อมากินดู เนี่ยค่ะต้องแกะเขียวๆข้างในอะเนาะ ไม่รู้จะกินอะไร เบื่อเบื่อกับข้าว อันนี้ก็ไข่เค็มของตานะคะ ที่เขาขายตลาดนัดเขาบอกของเขาไม่เค็มไม่เค็มจริงๆอร่อยดีค่ะ พี่กินง่ายๆเครื่องไม่ต้องครบพี่ก็กินได้ เขาก็แบบ ฟูๆนิ่มๆอ่ะ เหมือนเปลือกมะนาวนั่นแหละเพื่อนๆตัดเลี่ยนก็จะดีนะเขาจะฝาดนิดๆขมๆนิดๆ เมื่อวาน พี่ไปเดินเที่ยว พี่เห็นพี่ว่าจะไม่ซื้อแล้วไงเสื้อผ้าออกกำลังกาย ของพี่มันเยอะมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เยอะถึงขนาดที่แบบ เยอะนะคะแต่ก็พอประมาณนะคะ ทีนี้พอเห็นกางเกงตัวเนี้ย เขาอยู่บนหุ่น พี่ไปดูไซส์ L พี่จะบอกว่าเสื้อผ้าออกกำลังกายของพี่นะคะ Nike Dash Fila Puma Under นะคะ ที่ใส่ดีที่สุดสำหรับพี่นะคะคือ Nike เราไม่ต้องเผื่อไซส์เราไม่ต้องลดไซส์ ไซส์ไหนไซส์นั้นเลยอย่าง Under Armour นะคะพี่ต้องลดไซส์เป็นไซส์ M Dash ก็ไซส์ M ขนาดเราลดไซส์นะคะบางรุ่นของเขาอะเรายังใส่ไม่ได้เลยมันจะตึงๆนิดนึง แต่ถ้าเป็น Nike ไม่ต้องเลยค่ะ L คือ L ไปเลย พูม่ายังไม่ค่อยพอดีตัวเลยค่ะ สั่ง L มาแต่ L หลวม พี่เลยไม่ค่อยได้ใส่ พี่ก็เลยจะใส่ ที่พอมีเยอะๆเราก็จะใส่ที่ที่เราเคยใส่ประมาณนั้นนะคะ3 ฝัก 10หาไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย ความจริงเขาจะต้องเอา ไส้สีเขียวๆออกนะ พี่กินหมดแหละ ตอนสมัยที่พี่ทำงานอ่ะ พี่ขับรถเส้นรัตนาธิเบศร์อ่ะเขาจะมีคนเอามาขายข้างทาง20 20มัดขาย พี่จอดซื้อ พี่ไปทำงานโคราชพี่ก็เห็นฝักบัวเขา ขายข้างทางอ่ะพี่ก็จะจอดซื้อแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีโอ้หวานนะเนี่ยไม่ได้แบบขมอ่ะ กินหมดเลย อร่อย หวานหวาน มันก็ไม่ได้แบบมีเม็ดแก่เต่งๆไงเพื่อนๆมันก็ตามภาษานะคนแก่มาขายเนาะ เม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้ รีบๆ เบื่อข้าว ไม่กินอะไรพี่อะ เมื่อเช้าพี่ว่าจะกินโจ๊ก พี่ก็ไม่เอาอะเคลียร์ของเก่าก่อน แครอทก็นานละ เห็ดเข็มทองก็นานแล้ว เนี่ยขนาด พี่เตรียมอะพี่ลวกไว้แพ็คหนึ่งเนาะค่ะพี่เอามาใส่อันนี้ ไม่กินไม่หมดทีนี้ถ้าพี่จะทำน้อยๆอะมันก็ไม่น่ากินเนาะ พี่ก็ทำเยอะพอทำเยอะก็ไม่หมด แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากไงมันคงเยอะสำหรับพี่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพี่ใส่ถ้วยไว้นะคะเผื่อพี่แบบหิวเงี้ย เพิ่มมากินไม่พออ่ะ หากินไปเรื่อย อันนี้พี่ เปลี่ยนกล้องใหม่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะคลิปเนี้ยนะคะพี่บอกก่อนเพราะว่า กล้องที่โทรศัพท์พี่อะไม่รู้เป็นไรพอเสียบไมค์แล้ว เวลาพี่อัดอะเสียงมันดีเลย์ค่ะพี่ต้องไปขยับเสียง ให้มันตรงกับปากมันก็เลยแบบ ยุ่งยาก ยุ่งยากมากเลยสำหรับพี่เพราะพี่ทำไม่เป็น พี่ก็ค่อยๆ กระเถิบกระเถิบซึ่งมันก็จะใช้เวลานานไง ค่อยๆเรียนรู้ไป พี่ก็เลย ไปหากล้องใหม่ ไม่รู้จะเป็นยังไงภาพออกมาเป็นไงพี่ก็ไม่รู้ค่ะ นั่งแงะเม็ดบัว หวาน พี่ชอบกินอะไรที่มันเป็นถั่วๆนะ แงะพอประมาณนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปยาวไป มันจะน่าเบื่อไงคะ พี่ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่กดติดตามช่องพี่นะคะ ติดตามเพิ่มผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะคะ พี่ดีใจ ที่ว่าแบบมีคนเข้ามาดูคลิปพี่กดติดตามนะคะ ไม่ทักไม่เป็นไรค่ะ แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อ่ะ ทุกคนก็มีภาระหน้าที่กันนะเนาะ เราก็รู้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ค่ะ เข้ามาดูกัน พี่อยากใส่เครื่องให้ครบนะคะ มะเขือเทศ ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ย แต่พี่บอกตรงๆ พี่ขี้เกียจไปตลาด พี่แบบ พี่มีอะไรพี่ก็เลยใส่ไปเลยไง <laughs> แล้วพี่กินแบบเนี้ยค่ะ เพื่อนๆ พี่ขอโทษทีนะ มันอาจจะไม่ครบ บางทีทุกอย่างมันก็ไม่จำเป็นจะต้องลงตัวเป๊ะไง พี่เลยเนี่ยค่ะ มีอะไรในตู้ก็จับใส่ครกไปเลย อร่อยเหมือนกัน พี่ตำแบบไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่าพี่อายุมากแล้ว กินเผ็ดมากไม่ดีนะคะ ลำไส้เราไม่ดี มันจะไปส่งผลตอนที่เราอายุมากกว่านี้ค่ะ เมื่อก่อนพี่กินเผ็ดนะคะ กินเผ็ดนั่นแหละ อย่างที่พี่เคยเล่าไปนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว ไม่กล้า เพราะอย่างที่พี่เคยเล่านะคะว่า พ่อพี่เขาเป็นมะเร็งลำไส้อะค่ะ แล้วพี่ไปเห็นหมอ ที่เขาตรวจอะค่ะ เวลาการที่เราเดินทางไปหาหมอเนี่ยค่ะ มันยุ่งยากมากเลย ต้องนัดคิวเข้าห้องผ่าตัดต้องอะไรเงี้ย เราเห็นทุกอย่างเราก็แบบมันยุ่งยาก ทางที่ดีที่สุดอะ เราไม่เป็นอะไรเลยดีสุด พี่ถึงพยายามออกกำลังกาย พี่จะเสียเงินกับชุดออกกำลังกายเยอะ ยอมที่จะไปวิ่ง ยอมที่จะไปแอโรบิกนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพ แต่พี่อย่างที่พี่บอกพี่ก็ไม่เคยเป็นอะไรนะคะ เคยปวดท้องครั้งเดียวแค่นั้น เดี๋ยววันนี้มากินขนมเปียกปูน วันนี้มีสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะโกแก่ทุเรียนนะคะ อันนี้เปียกปูนสีดำค่ะ เมื่อวานสีเขียวล้วนนะคะ อร่อย พี่ชอบกินขนมไทยๆ มะพร้าวอ่อนมาก สีเขียว อร่อย นี่ค่ะ เห็ดก็ไม่หมด <laughs> แกะขนม ถั่ว โอเค พี่ยังไม่ค่อยเห็นแถวบ้านเราไง พี่ไปเจอในช็อปพี่ก็เลยซื้อมา เพราะพี่ชอบกินถั่วนะ กินทุเรียนจางๆ ซองนี้ 30นะเพื่อนๆ แต่เขาลดราคาเหลือ 27 บาท ทุเรียนหึ่งเลยทีเนี้ย กินแก้เผ็ด อร่อย ทุเรียนแบบ ทุเรียนชัดเลย จะไปกินต่อ พี่อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่กดติดตามช่องพี่นะคะ ไว้เจอกันใหม่กับพี่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ